จ่าชี้เป้าขยสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับ ไปกันที่ศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ ไปกันที่คู่ของเปแอสเชพบกับอินเตอร์ไมอามี่ครับ ก่อนเริ่มเกมนี้เปแอสเชต้องยิง สอง สกอร์ ไม่ได้ไม่เสียต้องไปลุ้นเม็ดสามด้วยกันนะครับเปแอสเชนะครับก็เข้ารอบมาด้วยการเป็นอันดับที่ หนึ่ง ของกลุ่ม B นะครับต้องบอกว่าผลงานยอดเยี่ยมมากๆนะครับแม้ว่าอาจจะมีหลุดแพ้โบตาโฟโกไปเกมหนึ่งก็ตามแต่ แต่โดยภาพรวมเปแอสเชนั้นค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับเกมนัดล่าสุดนะครับก็เอาชนะเซโดซันเดอร์ไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับโดยที่ตัวผู้เล่นหลักๆ ก็ยังอยู่กันครบนะครับเดสเลดูเอควิชชาควาลัสเคเลียก็พร้อมลงสนามครับส่วนทางฝากฝั่งของอินเตอร์ไมอามี่นะครับก็เป็นตัวแทนจากฝั่งเจ้าภาพนะครับโดยพวกเขาก็เข้ารอบมาด้วยกันเป็นอันดับที่ สอง ของกลุ่ม A นะครับโดยที่ผลงานนั้นก็ถือว่าค่อนข้างหนักไปทางเสมอนะครับโดยที่สมพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับเสมอ สอง ชนะไป หนึ่ง เกม เกมนัดสุดท้ายนะครับเสมอกับพาลเมรัสไป สอง ประตูต่อ สอง ก็จูงมือกันเข้ารอบต่อไปนั่นเองนะครับสภาพความพร้อมก็สมบูรณ์นะครับหลุยส์ซัวเรสกับลีโอเนลเมสซี่นำทัพลงสนามนะครับในแง่ของ Head to Head ไม่เคยเจอมาก่อนเลยครับเกมคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นการเจอกันระหว่างทีมชุดมาทีมชุดเด็กรุ่นใหม่นะครับกับทีมชุดเก่านะครับซึ่งเด็กรุ่นใหม่แล้วก็เป็นพวกที่พลังงานสูงของเปแอสเชนะครับก็เจอกับทีมชุดเก่านะครับที่เป็นรวมดาวนะครับจากอดีตนักเตะที่ไปเล่นฟากฝั่งของยุโรปมาอย่างอินเตอร์ไมอามี่นะครับซึ่งต้องบอกว่าต้องบอกว่าคู่นี้ค่อนข้างไม่มีความสูสีเท่าไหร่นะครับเปแอสเชค่อนข้างจะเหลื่อมกว่าเยอะอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับดังนั้นคู่นี้เฉียบไปที่เปแอสเชครับคิดว่า สอง สกอร์การันตีไปลุ้นเม็ดสามกันได้เลยครับไปกันอีกคู่หนึ่งนะครับฟลาเมงโกพบกับบาเยิร์นมิวนิกครับฟลาเมงโกนะครับก็เป็นแชมป์จากกลุ่มขออภัยครับแชมป์จากกลุ่ม D นะครับผลงานต้องบอกว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมมากๆนะครับแม้ว่าเกมชนะมาขออภัยครับชนะมา สอง เกมแล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกมนะครับโดยที่เกมนัดสุดท้ายนะครับพวกเขาก็ค่อนข้างที่จะปล่อยจอยนะครับเสมอกับทางด้านของลอสแอนเจลิส เอฟ ซี ไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แต่ก็สุดท้ายก็ผลงานดีกว่าที่เขาเรียกว่าดีที่สุดในกลุ่มนี้นะครับก็เข้ารอบมาเป็นอันดับที่ หนึ่ง ได้สำเร็จนะครับส่วนฝั่งของบาเยิร์นนะครับพวกเขาเป็นรองแชมป์จากกลุ่ม C นะครับก็ต้องบอกว่ามาผิดพลาดในเกมนัดสุดท้ายนั่นเองนะครับสองเกมแรกชนะมา สอง เกมติดนะครับไล่ตั้งแต่มีชนะเขาเรียกว่าถล่มโอ๊กแลนด์ซิตี้สิบ ประตูต่อศูนย์แล้วก็เป็นสถิติสูงที่สุดนะครับของทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยเกมที่ สอง ชนะโบคาจูเนียร์ก็เลยทำให้พวกเขาการันตีในการเข้ารอบไปแล้วนะครับเกมนัดสุดท้ายดันไปเขาเรียกว่าปล่อยจอยนะครับก็พ่ายแพ้ต่อเบนฟิก้าไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับส่งผลให้เข้ารอบด้วยการเป็นอันดับที่ สอง ของกลุ่มนั่นเองนะครับสำหรับทางฝากฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยครับโจทย์คู่นี้คือบาเยิร์นหนึ่งสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับสำคัญเลยนะครับก็คือบาเยิร์นมิวนิกพวกเขาเกมนัดล่าสุดมีการ rotation ผู้เล่นค่อนข้างจะเยอะนะครับโดยเฉพาะในเกมชุดแรกนะครับแล้วก็ค่อยมาเปลี่ยนตัวลงเอาจริงเอาจังในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าในพวกพวกเขาเนี่ยยังไม่เจอพวกทีมที่มีความพร้อมอย่างฟลาเมงโกนะครับที่ต้องบอกว่าฟลาเมงโกที่มีความพร้อมมากกว่าเพราะว่าช่วงนี้ลีกบราซิลนั้นก็ยัง kick off เขาเรียกว่ายังเตะกันอย่างต่อเนื่องอยู่นั่นเองนะครับก็เลยทำให้ดูแล้วสภาพความพร้อมเรื่องของ match fitness ก็ค่อนข้างดีกว่าแถมบาเยิร์นมิวนิกค่อนข้างจะมีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างพอสมควรด้วยครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ฟลาเมงโกครับคิดว่า เก้าสิบ นาทีไม่แพ้ครับไปกันที่ศึกนอร์เวย์พรีเมียร์ลีกนะครับก็คือลีกสูงสุดของนอร์เวย์นั่นเองไปกันที่คู่ของโบโดกริมพบกับชาร์ปบอกครับก่อนเริ่มเกมนี้เป็นทางฝากฝั่งของโบโดกริมนะครับสองสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือครับโบโดกริมนะครับผลงานต้องบอกว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมมากๆนะครับห้าเกมหลังสุดในลีกนะครับชนะถึงสามเกมด้วยกันมีหลุดแพ้ไปถึงสองเกมครับเกมนัดล่าสุดนะครับชนะบานไปถล่มทลายสามประตูต่อศูนย์ครับโดยที่โบโดกริมตอนนี้อยู่อันดับที่สี่ของตารางคะแนนนะครับมีสิบเก้าคะแนนด้วยกันจากการลงสนามเก้านัดนะครับซึ่งต้องบอกว่าพวกเขาลงสนามน้อยกว่าทีมอื่นๆนะครับอยู่ถึงสี่เกมด้วยกันดังนั้นถ้าหากว่าโบโดกริมสามารถเก็บเกมนัดที่ตกค้างได้นะครับก็จะมีโอกาสขึ้นไปยืนจ่าฝูงทันทีนั่นเองนะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างชาร์ปบอกนะครับผลงานต้องบอกว่าย่ำแย่พอสมควรนะครับห้าเกมหลังสุดในลีกนะครับช่วงนี้ผลงานก็ต้องบอกว่าชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอสองแพ้ไปสองเกมครับโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะลงสนามเสมอกับเสมอกับไบร เอฟ เค ไปนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยที่ณเวลานี้พวกเขาก็อยู่ช่วงกลางตารางนะครับสำหรับชาร์ปบอกอันดับที่เก้านะครับมีสิบสี่คะแนนเท่านั้นเองครับในแง่ของ head to head คู่นี้นะครับก็เป็นโบโดกริมนะครับที่เหนือกว่ามากมายชนะมาห้าจากการเจอกันห้านัดหลังสุดนั่นเองนะครับต้องบอกว่าเกมคู่นี้ไม่มีความสูสีเลยก็ว่าได้นะครับเจ้าถิ่นดูดีกว่าทุกกระบวนท่าแล้วช่วงนี้ดูจะมีความมั่นอกมั่นใจด้วยเชียร์ไปที่โบโดกริมครับสองสกอร์การันตีลุ้นเม็ดสามได้เลยครับสามตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงชอบเลยนะครับก็มีเปแอชเชครับมีฟาเมงโกและก็โบโดกริมครับขอบคุณทุกการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน toonunited ทุกช่องทางออนไลน์กันด้วยนะครับแล้วก็ฝากที่กลุ่มที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามยิ่งผมขอตัวลาไปก่อนครับ